มาตักปลางานวัดด้วยกันอีกแล้วนะ ครั้งนี้มีที่ตักอยู่ สิบ ไม้ค่ะแล้วก็ชึบอดเพื่อนๆลองมา
แล้ว
comment ทายกันดีกว่าว่าครั้งนี้มิกิจะตักปลาได้กี่ตัว อ่ะตอนนี้มีลุ้นอะ <laughs> อะไรเนี่ยแป๊บเดียวขาดไปแล้วสองไม้อ่ะลองเล็งใหม่เล็งใหม่ชึบอุ้ยได้ด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสิทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ประเดิมไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวตัวที่สองจะต้องมาชึบอุ้ยล่ะตอนนี้ต้องรวบรวมลมปราณเข้าไว้อะชึบอุ้ยได้ด้วย
เอา เมื่อกี้เรียกปลาเผลอ
งั้นบอกเพื่อนๆด้วยให้ช่วยเผลอบ่อยๆนะ โอ้ยอยากได้ตัวนี้มากเลย แต่เปลี่ยนกระบอกน้ำดีกว่าปลาจะแน่นเกินไป
เดี๋ยว อืม
เอาตัวไหนดีนะ มานี่มานี่มานี่เลย เอาหนีอีกแล้ว ตัวนี้ก็สวยเนาะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
อยากรู้เลยอะตอนตักเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างอะ
อีกแล้ว
ครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอน อืม เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรใช่ไหมอ่ะมาลองกันใหม่อีกทีตัวนี้แหละ
ตัว ฟิว
อะไรเนี่ย
skill หลบหลีกไง
คิดว่าตัวนี้มิกิจะจับได้ไหม
อะไรอะ
ยืบ
ว้า
อุ้ย
ปลาตกใจหมดเลย
เออ อันนี้ไม้ที่เท่าไหร่แล้วนะ
คิดจะจับเหรอ
กลับมานี่ ไหนลองตัวนี้สิเอาละนะ
อุ้ย
หมดไปแล้วสิบไม้มิกิก็ตักได้เท่านี้ค่ะ มีใคร
ค่ะ
comment ทายถูกกันบ้าง ครั้งหน้าอยากให้มิกิตักปลาเล็กหรือปลาใหญ่มา comment บอกกันด้วยนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ